สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคน ไม่ได้เจอกันนานนะคะ คุณครูคิดถึงทุกคนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่พวกเราห่างเหินกันเดือนเศษๆที่ไม่ได้เจอพวกเรา คุณครูก็คิดถึงพวกเรา แล้วก็ขอฝากนะคะ ฝากให้พวกเราดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิด ซึ่งกำลัง ทวีความรุนแรง มีเอ่อมีคนติดมากมาย เพิ่มขึ้นทุกวัน อ่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมา สอนภาษาไทยเหมือนเดิม <laughs> พวกเราเอาหนังสือมาด้วยนะคะ หนังสือ หนังสือภาษาไทย ภาษาพาทีค่ะ เอาขึ้นมาค่ะ เมื่อเอาขึ้นมาแล้วก็เปิดไปหน้าห้าสิบเอ็ดนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับประโยค ซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญ ในการที่เราจะสื่อสาร ทั้งการพูด ทั้งการเขียน ถ้าเราแต่งประโยคไม่เป็น เราก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารเป็นประโยคกับคนอื่นๆได้อะทีนี้เรามาดูนะคะในหน้าห้าสิบเอ็ด มาดูส่วนประส่วนประกอบของประโยค เปิดหรือยังคะ เปิดเลยค่ะ มาดูส่วนประกอบของประโยคนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประโยคสามัญหรือประโยคพื้นฐาน ซึ่งส่วนประกอบของประโยคนั้นมีอยู่สองส่วน ก็คือภาคแสดงแล้วก็ภาคประธาน ภาคประธาน ภาคประธานเป็นยังไงคะ ก็คือสิ่งที่จะกระทำนั่นเอง คนที่จะกระทำหรือว่าเป็นสิ่งของก็ได้ หรือว่าเป็นสัตว์ก็ได้ ภาคแสดงนี่จะต้องเป็นคำนามหรือคำสรรพนาม คำว่าคำนาม คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกคน เป็นคนก็ได้ เป็นสัตว์ก็ได้ แล้วก็เป็นสิ่งของก็ได้ คือได้ทั้งมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิต อันนั้นคือคือคำนาม ส่วนคำสรรพนาม คำสรรพนามเป็นยังไงคะ คำสรรพนาม คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้ แทนคำนามนั่นเอง เรียกแทนคำนาม อย่างเช่น ถ้าเป็นคนก็คุณ ฉัน เธอ เรา อะไรประมาณนี้ ท่าน อะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นสัตว์ เป็นสัตว์ เป็นยังไงคะ อาจจะเป็นมัน อะไรอย่างนี้ ถ้าสัตว์ใช้แทน แทนสัตว์นะคะ หรือสิ่งของ ก็ได้เช่นเดียวกัน สามารถที่จะเป็น เอ่อ ใช้เป็นคำนามได้ อย่างเช่นที่ ที่ตัว ที่ผืนนี้ คำว่าที่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นคำนามนั่นเองนะคะ อันนั้น อัน อันนี้คือคำที่ใช้เรียก ชื่อคนและสัตว์แล้วก็สิ่งของ สำหรับคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทน คนสัตว์สิ่งของนั่นเอง ทีนี้เรามาดูว่าประโยค ประโยคจะประกอบไปด้วย อะไรบ้าง คำว่าภาคประธาน ภาคประธานก็คือคนสัตว์สิ่งของ อย่างเช่น สุนัข อันนี้คือ คำนาม ถ้าเป็นภาคแสดง ภาคแสดงสุนัขจะเป็นอะไรดี สุนัขร้องเพลงได้ไหมคะ เออ เวลาเราจะแต่งประโยคเราต้องดูให้มันสอดคล้องกันด้วย สุนัขร้องเพลง เออ มันแต่แต่มันก็อาจจะได้อะนะ สุนัขร้องเพลง แต่ว่าเราอย่าเอาเลย มันก็คงร้องไม่รู้เรื่อง เราฟังไม่รู้เรื่อง สุนัขเป็นยังไงคะ สุนัข รับประทานหรือว่ากิน เออ กินก็ได้ หรือสุนัขอะไรดี สุนัข อืม กัด เออ กัด ก็ได้ สุนัขกัด กัดคน กัดเด็ก อะไรอย่างนี้ ถือ ถือว่าคำว่ากัดก็คือภาคแสดง ถ้าเกิดเป็นคน เอ่อ สมศรี สมศรีดื่มนม อย่างนี้ เออ ดื่ม ก็คือภาคแสดง กิน ดื่ม หรือว่าสมศรีร้องไห้ ดีใจ อย่างนี้ก็ถือว่าดีใจร้องไห้เป็นภาคแสดง ถ้าเป็นโรงเรียน โรงเรียน เปิดเรียน อย่างนี้ อันนี้โรงเรียนก็เป็นภาคประธาน เปิดก็คือเปิดเรียน เปิดก็เป็นภาคแสดงนั่นเอง อันนี้คือ ลักษณะของประโยคนั่นเองค่ะ นอก นอกจากไอ้ประโยค นอกจากภาคแสดง แล้วก็ภาคประธานแล้วนะคะ ประโยคก็จะมีอะไรที่ซับซ้อนมากขึ้น เออ นอกจากมีภาคประธาน มีภาคแสดง มันก็จะมีขยายประธาน อย่างเช่น สุนัขสีแดง อ่า สุนัขสีแดง คำว่าสีแดงก็จะไปขยายสุนัข นั่นเอง สุนัขสีแดง ตกน้ำ อย่างนี้ตก เห็นไหมตก ตกน้ำ น้ำก็จะมาขยายคำว่าตก นั่นเอง น้ำนี่เป็นคำนาม แต่ว่าเอามาขยายคำว่าตก อันนี้ก็คือ เอ่อ ลักษณะของประโยค ลักษณะของประโยค ซึ่ง ซึ่งก็จะมี หลากหลาย แล้วก็สามารถที่จะมีส่วนขยายเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง พวกเราเปิดไปดูหน้า หน้าห้าสิบสองนะคะ หน้าห้าสิบสอง เออ หน้าห้า หน้าห้าสิบสอง ก็จะเป็นโครงสร้างของประโยคที่มันสลับซับซ้อนมากขึ้น คือมีส่วนขยายมากขึ้น เหมือนกับที่คุณครูกล่าวเมื่อกี้นี้ อย่างเช่นเพื่อนของเรา เพื่อนของเราถูกครูตี อย่างนี้เห็นไหม ครูตี เออ ครูนี่ถูกเห็นไหม ถูกครูตี ตี ครูตี ครูก็ขยายคำว่าตีอีก เออ นักเรียนก็เป็นประธานอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการแต่งประโยคเราต้องดูลักษณะของประโยคด้วย ว่าเราจะแต่งเนื้อหาไปเกี่ยวกับอะไรให้มันสอดคล้องกันระหว่างประธาน กับภาคแสดงให้มันสอดคล้องกัน ทีนี้ให้พวกเรา ให้พวกเราแต่งประโยคนะคะใช้คำนาม หรือคำสรรพนามอย่างเช่นเขาเขา ชอบเธอสมมติอ่ะเขาชอบเธออ่ะเขาเขาอันนี้ก็เป็นคำสรรพนามชอบก็เป็นภาคแสดงชอบใครคะเธอเธอนี่เป็นคำนามแต่เอามาขยายชอบนั่นเองอันนี้ก็เป็นสลับซับซ้อนมากขึ้นเพราะฉะนั้นให้พวกเราแต่งประโยคเอาแต่งลงในสมุดนะคะแต่งลงในสมุด คนละสิบประโยคคนละสิบประโยคโดยมีภาค ประธานแล้วก็ภาคแสดงซึ่งในภาคประธานอาจจะมี อะไรคะ มีส่วนขยายหรือไม่มีส่วนขยายก็ได้ส่วนภาคแสดง จะต้องมีถ้าเป็น คำกริยาที่จะต้องมีกรรมมามารองรับก็ต้องมีภาคมีส่วนขยายเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น อย่างเช่นกินรับประทานรับประทาน รับประทานอะไรคะก็ว่าไป แต่งให้มัน ถูกต้องนะคะคนละสิบประโยคดูจากตัวอย่างแล้วก็แต่งนะคะดูจากตัวอย่างในหน้าห้าสิบเอ็ดแล้วหน้าห้าสิบสองแต่งในสมุดนะคะ เขียนลงในสมุดคนละสิบประโยคแล้ววันจันทร์หน้า เอาการบ้านมาส่งครูคุณครูจะตรวจให้ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ